สวัสดีครับลุงดำ แชลแนล นะครับผม นี่ รอบสองรอบสองเมื่อกี้วิดีโอมันตัดครับ
มีสิทธิ์จะอยู่หน้าบ้าน
ลุงดำกำลังทำภารกิจเร่งด่วนครับผม มันถึงเวลาต้องปิดประตู ทางเข้านะครับ เพื่อกันรถ ไม่ให้เข้าไปนั่นลุงดำครับเลย เพื่อไม่ให้รถไปเข้าไป ในที่เขาขายของนะครับว่ามันจะมีเด็กน้อยมีอะไรครับอันตราย ครับตามไปครับตามไปเรื่อยๆ นี่ ลุงดำลากลากคนเดียวเลยเหรอทุกวันอะ หรือว่ายกเอา
นี่แหละ
ยกนี้เหรอมาแล้วผมช่วยยกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องแก้เชือกก่อนนะหรือไง เอาไหนก่อน มือก็ถือกล้องอีกเอ้ย เอา เอามาสมช่วยคนละข้างมา เอาไป เอาวางตรงไหนก่อนนี่นะเออ ไหนต่อ โอ้เป็นตำรวจจราจรเลยเหรอวะอย่างนี้
นะ
อยู่ก็ตำรวจจราจรเป็นเป็นจราจรได้เหรอวะ ตั้งก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอา เอาลุงดำจัดการเองแล้วกันมันยังไม่นักอันนี้เบาๆแต่ผมจะถ่ายเป็น อ่า นี่พี่เขาออกพอดีเลยอ่า เอากันไว้ เอาทีละคันมานะอันนี้ยังเบาๆนะฮะไม่หนักเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ช่วยแก เอาไหนต่อลุงดำ เอ๊ะเราก็ทำงาน นี่ทำไมมายกนั่นวะ เออมามา ผมหลบทางให้ ค่อยเดินปั๊บอ่า จวด ระวังรถเขาด้วย แล้วทางนี้ไปไหน อ๋อหันมาทางนี้ เออ นี้ก็เอานี้เออ อืม มันขัดกันอยู่มันขัดกันอยู่จ้ะ เอา อย่างวะ อ๋อ อ่าโอเค เออถ่ายดูอยู่ห่างๆกันนะครับผม เดี๋ยวว่าไปเกะกะแก เกะกะหมายถึง เกะกะหมายถึงกีดขวาง อ๋อดำโอ้โหนี่คล่องมาก อ๋อ ต่อไปนู่นต่ออีก เหล็กไม่หนักฮะเหล็กไม่หนักเหล็กเบาๆ ยิ้มหวานหน่อยลุงดำ อ๋ออันนี้จะเป็นช่องไว้คนเดินนะเดี๋ยวรอรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นออกก่อน มันจะมีมอเตอร์ไซค์กับแม่ค้ากำลังตัดของอยู่ครับ กำลังทยอยกันเข้ามาแล้ว อ่าไหนเบาไหมก่อนอันไหนเป็นเลือกเหล็กมันต่อกันเดี๋ยวผมช่วยยก อ่าอ๋อมัดติดกันไว้อย่างนี้นะ
ใส่คนเขา
กันกันเขาดึงออกใช่ไหม เหมือนเหมือนจะกันได้นะลุงดำนะ
หรือความรวดมัด
<laughs> เหรอ อ๋อนี่อ๋อ มีเชือกประจำตำแหน่งนะฮะ แล้วทีนี้จะไปยังไงล่ะลุงดำ
นะ
ฮะ
ฮะ
ลากต่อกันมาเลยเหรอ
ว่า
เดี๋ยวมันจะไหลกันมาเองไงไง ลุงปกติลุงดำทำทำทำอยู่คนเดียวหรือเปล่า
หาผู้เดียวคน
หรือว่ามีคนช่วย
ไม่ต้องช่วยหรอกทาง
เหรอ
มอง
โอ้ ไม่ยกได้วะ
ในละ ฮะ
เออ
โอ้โหปี
ดำไปนู่นนะครับ ลาก รถ ลากแผงกันไกลมาครับ เพราะตอนนี้รถเริ่มหนาแน่นแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาตลาดเยอะเกิน เดี๋ยวมันจะดูแลยากอันนู้นด้วยใช่ไหมลุงดำ ฮะ อ่าเดี๋ยวผมช่วย ไปครับผม เข็นไปเรื่อย โอ้ยล้อก็ไม่ค่อยตรง อันนี้เบรกไว้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมพักไว้ตรงนี้ก่อน นี่แหละครับเป็นกิจวัตรของแกทุกวันนะครับ ที่แกจะมาทำ ตรงนี้นะครับ ผมมาช่วยหรือผมมาเกะกะครับเนี่ย ไหลลงไปแล้ว <laughs> ลุงดำมาแล้ว โอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูเป็น นั่นนะครับผมว่าเป็นกิจวัตรตอนเย็นของแกทุกวันนะครับที่จะมาช่วยเอ่อพ่อค้าแม่ค้าในในบ้านเกาะเอ้ยในวัดบูนพวกคุณหนุ่มจะได้บ้านเกาะอย่างเดียว นะครับ บริการดูแลเรื่องเกี่ยวกับ การจราจร นะฮะ ตอนเย็นๆอ่าทำที่กั้นรถไม่ให้รถเข้านะครับ อ่าแล้วก็คอยดูแลเกี่ยวกับการตั้งแผงของพ่อค้าแม่ค้านะครับตอนเย็น ไม่ใช่ว่าจบแค่นี้นะตอนเก็บ ตอนไนท์ปิด แกก็เก็บนะครับ แกเก็บคนเดียวด้วย สุดยอดจริง เอาโอเค bye bye ลุง เอฟ ซี ก่อนลุงดำ bye bye อ่าโอเคเดี๋ยวขอลุงดำขออนุญาตทำงานก่อนไม่กวนแกแล้ว